เบิ่งอาหารการกินมื้อนี้แม่นหยังล่ะ
หมกหนูได้อเพิ่นมื้อนี้หมกหนูเด้อ
หมกหนูบ่
หมกหนูได้อมื้อนี้
โอ้หนูไทยหนูลาว
หนูไทย
บ่โอ้คันหนู
จังซี่บ่
หมกหนูโอ้คักแต่ว่า
เอาบ่หนึ่งสองสาม
หกหมก บ่เบิดมันยันบ่แซ่บ
ฮะ
เอาไปหลายมันยันบ่แซ่บ
บ่เอาหกหมก
หกหมกบ่เอา12หมกเลยเป็นหยัง
เอา
หมกหนูพี่น้องหมกหนูเด้ออาหารมื้อนี้
บ่
เอา
เอาหกแม่
เถื่อผู้ละหนูสองคนก็หมกว่ะ
ไปเป็นหมกตลอดนี่ละ
อ่ะเทียบเฮาของเฮา
โอ้ยว่าจังซั่นก็บ่เปลืองนะ
อันนี้ก็บ่ปากเด้น้องนุ่งก็ได้เออ
อ้าว
อืม
เออหลายบ่แซ่บ
เออหมกหนูหมกหนูครับผมค้อนเขาหากันแล้วยายไปกระดอกกระเดี้ยแม่เท่าเทพไหมเป็นให้พ่อเนาะหมกหนูครับผมพี่น้องมื้อนี้หมกหนู
หมกหนูมีกะทิเด้อค่ะเด้อเอาตำหุ่งมา
ครับผมไม่ยังอีกบ่นี่
มกอย่างน้อยเนาะ
หมกหนู
บ่มกใบตองบ่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะ
อันนี้มีกะทิเนาะ
มีกะทิจ้ะ
ต้องสมพร้อม
โอ้ยน้ำเหลืองอุ้ยเป็นตาแซ่บให้เว้ย
แซ่บดีเด้อ
ขนาดอันนี้ยังหอมนะครับพี่น้อง
ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจ
ใจ
ทำด้วยใจสายบุญสายทานที่ว่านะมกหนู อีก3 วันก็จบแล้วเนาะ
อีก3 วันก็ไม่ได้เจอกัน
เออ หากินเองโอ้ยเนาะตำบักหุ่งใส่บักกอกจังหน่อยบักกอกก็ไหว้ได้นี่จังหน่อยบัก
ก็มาแต่เล่าเนี่ย
ป้าคือนิยมของลาวคักแท้
คักๆเลย
ป้าผู้หมวดอันนิยมของลาวบ่
บ่ครับ
บ่
ครับ
เพราะว่าอันบักกอกก็มาจากลาวเด้หมกหนูก็มาจากลาวเด้บ่ธรรมดาเด้
เหลืออย่างที่บ่เป็นของเรา
เออ เดี๋ยว
ของเราบ่ได้กินด้วยกันเพราะว่าเขาเมีย
เดี๋ยวจะไปเบิ่งครัวพุ่นพร้อมเพิ่นได้หยังมาเนาะไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นได้หยังมากินเนาะครัวพุ่นครัวอาหารหลายอย่างครับพี่น้องเอามาให้กรรมการรับประทานทุกมื้อนะครับ เริ่มแล้วครับผมตอนนี้เดี๋ยวจะไปเบิ่งอาหารการอยู่การกินผมจะได้ลงคลิปลงหยังให้พี่น้องเขาได้เบิ่งแกงหยังก่อนนี่นะโอ้อันนี้มกหนู อันนี้แกงขี้เหล็กเอาตักเลยตักเลย แกงขี้เหล็กใส่หนังเอาแซ่บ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 นี่ก็แซ่บอยู่แล้วล่ะ ตัก ตักอีก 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 เออ โอเคครับผม ไป ไป เอายกไปเลย ยกมานี่ ยกมานี่ มากิน โอ้ ของแซ่บ ของแซ่บอีสานครับพี่น้อง อันนี้บักม่วง โอ้ อันนี้ขนม กิน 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 อาหารเยอะ อาหารเยอะครับพี่น้อง โอ้ ปิ้งปลาก็มี มา มาทานข้าวครับผม
โอ้ย แกงผักขี้เหล็กใส่หนังบ่นี่
ใส่ซ้อนคือเอามาอันเดียว ซ้อนมาอีก เอาเปิดเลย เปิดเลย เปิดหมกหนูได้ไหมน่ะ หมกหนูน่ะ ทำไมคุณไม่เปิดล่ะ คุณเทพ คุณรูปหล่อ เออ อ่ะ เปิดเลย เปิดเลย หมกหนู พี่เด้ซ้อนน่ะ เอามาเลยเด้นี่เด้ เบิ่งหมกหนู โอ้ หมก สุดยอดไปเลยครับ หมกหนูใส่ปี แกะอีกป๋า แกะอีก แกะอีก เออ หมกหนู ซ้ำใดซึ่งบ่ได้กินเด้ หมกหนูนี่ โน่นนะครับพี่น้อง โอ้ อันนี้แกงขี้เหล็กครับ แกงขี้เหล็ก เริ่มกินกันแล้วบัดนี้ แต่ว่าบ่ได้เอามีกะทิมาเด้ บ่ได้มีกะทิมาดอก จะสดลองเหมือนกัน มันเข้าท่าไหม แกงขี้เหล็กนี่ ลองดูแกงขี้เหล็กก่อน แซ่บ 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 สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด เข้าท่า เข้าท่า เอา อ้ำ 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 แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บ ยกโป้อีกคือเก่า บ่มีแนวสิเว้าค่ะ มันแซ่บเนาะ เออ